โอ้ฮะก็สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Deardays ทู กับผม mariray ครั้งหนึ่งฮะ ก็ถึงคิว deck ต่อไปเนาะ Impauldio นั่นเองนะครับได้การ์ดสุดแกร่งมาเป็น Headway Router นะ แล้วก็ติดสอยห้อยตามมาด้วย Roving Probe นะครับไปนี้อาจจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ ตัวเอฟเฟกต์การ์ดเดี๋ยวว่าอีกทีเนาะ อ่าให้นิดนึงก็คือเผื่อใครไม่เคยดูคลิปเก่านะครับหรือว่าเพิ่งมาเล่นอะไรอย่างงี้นะแล้วก็ไม่รู้จักตัวของ Impauldio นะครับตัว Impauldio เนี่ยจะเป็น deck ที่เล่นกับ Set Order Token เนาะก็คือตอน ride ตัวเกรดหนึ่งลงไปเนี่ยเขาจะได้ System Code Exceed ออกมาเซตนะครับ ซึ่งตัว Exceed เนี่ยมันจะช่วยทั้งเรื่องการโจมตีและการป้องกันของ Impauldio เลยนะเออ คือเวลาเราโดน damage เนี่ย Exceed จะทำการเพิ่มพลังให้กับตัว Impauldio ห้าพัน นะครับแล้วก็เก็บการ์ดใน drop เข้า gauge เนาะซึ่งตัว gauge ตรงเนี้ยมันก็จะไปใช้กับด้านการโจมตีต่อก็คือ text ของ Impauldio นะครับบอกว่า พอจ่าย cost เสร็จอะไรเสร็จใช่ไหมเปิด top call แล้วก็จะได้เทคเพิ่มเติมว่าจะเพิ่มพลัง ห้าพัน ตามจำนวน gauge ทุกๆ สอง ใบนะครับก็คือพอโดนตีแล้วได้ gauge จะทำให้พลังเด้งทำให้เวลากันในการง่ายขึ้น แล้วก็เก็บตัวของ gauge ตรงนั้นเนี่ยเอามา stack กันไว้เรื่อยๆเนาะแล้วก็เวลาตีเนี่ยยิ่งผ่านไปนาน พอ gauge เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตัว deck เขาก็จะตีแรงขึ้นเองนะครับประมาณนั้น แล้วก็จะมี Divine Skill นะที่สามารถบวก cri แล้วก็บวกสองได้ได้นะครับแต่ว่าจะต้องมีสี่ gauge ก่อนเนาะอีกคนหนึ่งที่เก่งมากๆนะครับเป็นลูกน้องเขาเลยก็คือ Vindschtar นะใบนี้บอกว่าสามารถได้เช็คได้นะครับถ้าเกิดว่ามี gauge สี่ใบขึ้นไปเนาะอ่าแต่จะลบได้ตัวเองหนึ่งนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีแปด gauge ขึ้นไปเนี่ยจะไม่ลบได้แล้วก็คือได้ตีสองได้แทนนะเอออันนี้ก็คือจะเป็นเรื่องการโจมตีด้วย อ่าการ stack gauge ตรงนั้นไว้นะครับ อืมแต่ว่าข้อเสียก็คือแบบว่ามันได้เยอะมากใช่ไหมแต่มันไม่มีตัวของ wave นะครับก็คือจะกลายเป็นแค่ deck ตีสาม wave ธรรมดาเออถ้าเกิดว่าเจอ deck ป้องกันหนาๆหน่อยเนี่ยอาจจะลำบากนะครับหรือว่า deck ที่เขาวน พี จี ได้เนาะอย่างเช่นลูอาร์อย่างเงี้ย deck นี้ก็อาจจะไปไม่เป็นนิดนึงนะอ่ะ ทีนี้ตัว deck เนี่ยตีแรงอยู่แล้วนะครับปัญหาจะเป็นเรื่องมือนิดนึงใช่ไหมเพราะว่าพวกลูกน้องส่วนใหญ่นะครับอย่าง Vindschtar ถ้ากดได้เช็คไปก็จะไป bind zone ตอนตีเสร็จเนาะหรือว่าพวกเกรดหนึ่งเนี่ยพอเราจะแสดงผลเอฟเฟกเนี่ยเขาก็จะ อ่าต้องวิ่งเข้า soul ไปนะครับทำให้บอร์ดค่อนข้างโล่งใช่ไหมคือตัวของ Impaul สามารถเติมบอร์ดได้ตัวหนึ่งก็จริงแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยพอเนาะเออ ตัว Headway Router ที่มาใหม่เนี่ยก็เลยช่วยกลบจุดตรงนั้นได้นะครับบอกว่าพอลงมาปุ๊บขอแค่คุณมีตัว gauge อยู่หนึ่งใบนะ gauge ของโทเค็นนะครับ จะสามารถจ่ายสาม Energy เปิด top ห้าใบแล้วก็ Superior Call Card หนึ่งใบที่เกรด ไม่เกิน van แล้วก็ชื่อต่างกับตัวเองนะก็คือเรียกตัวเองไม่ได้แค่นั้นแหละนะครับอืม ก็เอาตรงเนี้ยมาใช้ในการเติมบอร์ดเนาะ อ่าแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ทำให้เก่งนะครับก็คือบอกว่าเมื่อ boost และถ้าเกิดว่าเรามี gauge ห้าใบขึ้นไปเนี่ยจะสามารถ soul blast และบวก ห้าพัน ได้เนาะ คือเราอยากที่จะระบาย soul ออกไปเพื่อที่จะให้ตัวของ Exceed เนี่ยเก็บ drop เข้า gauge อยู่แล้วนะครับอืมซึ่งการที่สามารถถอด soul ได้มันมีแค่ Nebula Invoke อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออ soul มันค่อนข้างเหลืออยู่แล้ว เพราะงั้นเราก็ใช้ Headway Router เนี่ยช่วยถม drop จากตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วเราสามารถใช้ Impaul ลาก Headway แล้วก็ใช้ Headway ลากอย่างอื่นต่อได้ด้วยนะเอออันนี้ก็ค่อนข้างเก่งมากๆนะครับ ส่วนตัวของ Roving Probe เนี่ยก็คือถ้า van เลือกด้วย Text Act นะครับ ก็อยู่ในหลุมแล้วก็ใช้ Text van เก็บจาก drop เข้าไปแล้วก็เปิดกอง call เนาะ ตรงเนี้ยเขาจะจิ้มหนึ่งใบบวกหมื่นหนึ่งได้นะครับ ก็สามารถที่จะจิ้ม Impaul ไปเลยก็ได้ เพราะว่าแบบถ้าเกิดว่าเราเริ่มหลังแล้วอยากกด Divide เลยเนี่ย มัน Divide Skill เพิ่มแค่ cri กับ drive ไม่ได้เพิ่มพลังอ่ะ มันอาจจะทำให้เขาการ์ดง่ายนะครับ ก็สามารถเอาตัวเนี้ยไปกดดันเพิ่มได้เนาะ อีกเทคนึงก็คือบอกว่าถ้าเกิดว่าถูกเลือกด้วย text auto นะครับของ Exceed เนี่ยจะ Soul Charge แล้วชาร์จ Energy ได้นะครับ ซึ่งถามว่า Energy ตรงนี้มันอาจจะสำคัญขนาดนั้นไหมเนี่ย บางทีเราจะต้องจ่ายเจ็ดจั่วไปใช่ไหมทำให้มันตกเป็นเลขที่แบบไม่สวยนะครับ คือจาก เก้า จ่าย เจ็ด เหลือ สอง อย่างเงี้ย ไอ้ตรง สองเนี่ยมันทำอะไรเพิ่มไม่ได้เนาะ เออเราก็สามารถใช้ Roving Probe เนี่ยบวก หนึ่ง สักครั้งหนึ่งเพื่อให้มันเป็น สาม เพื่อที่จะอ่าไปใช้ text ของ Headway Router ต่อหรือว่าตัวของ Cycle G ก็ได้นั่นเองนะครับอืมคือก็อาจจะมีประโยชน์ในบางสถานการณ์แหละ แต่ส่วนใหญ่ก็คือมีก็ใช้ไม่มีก็ไม่เป็นไรเนาะ เอออ่ะคร่าวๆก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูในเกมเลยแล้วกันเนาะ ไป โอเค นี่เกมที่สี่แล้ว <laughs> เจอคนกดออกรัวๆเลยโอ้ยแพ้ด้วย ถ้าเป็น blagimire เราจะแย่นะครับ เพราะว่า Text Impaul มันจะโดนลบนะ อันนี้เปลี่ยนไปก่อนแล้วกัน
スタンドアップ。
โอ้ ตายตายตาย
俺のターン、ドロー。ライド。エネルギージェネレーターをセット。
คือจำเป็นจะต้อง ride ใหม่อะเนาะ เพราะงั้นต้องไป save หาวิธีหา
ターンエン
俺のターン、
Impaul ขึ้นใหม่
ドロー。
แล้ว trigger จะเยอะไปไหนเนี่ย
ライト。
อ่ะ เริ่มหลังจั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับ
エネルギージェネレーターをセット。
ครับ
キル発動。
แล้วก็เทคเกรดหนึ่งนะ บอกว่า ride ทับเกรดศูนย์อะไรก็ได้นะครับ
キル発動。
เลิกจั่วคีย์ขึ้นมาสิ อ่า แสดง Impauldio จาก ride deck นะ แล้วก็จะได้ตัวของ System Code Exceed นะครับ มาเซต เสร็จปุ๊บก็ตีเลยเนาะ ไม่มีเคียวขาวนะ
ヴァンガードにアタック。
ノーガード。
ドライブチェック。クリティカルトリガー。
โอ้โห ออกมาไม่หยุดเลยนะ
クリティカルプラス。パワープラス。
ダメージチェック。
เวลโลกนะครับ
ダメージチェック。
โอ้สองใบเลย ตีให้ตกไปเยอะๆเนี่ยดีนะเขาจะได้ไม่มีตัวแรงๆนะครับ
ターンエンド。
スタンドアンドドロー。
เพิ่งเริ่ม turn แรกขี้ออกมาครึ่ง deck แล้วทำไงกับชีวิตดิ
ライド。
อ่า ด้วยความที่เขาเป็น blagimire เนาะ เพราะงั้นผมต้องพยายามปิดให้ได้ใน turn สามนะครับ หมายความว่าเกมนี้อาจจะสั้นหน่อยนะ ตัวเกรดหนึ่งบอกว่าโดน ride ทับปุ๊บจะทำการโชว์ top deck สามใบนะครับ และนำการ์ดที่ไม่ใช่ trigger ทั้งหมดเข้า soul
セットオーダー。
ทิ้งเกมมาว่า Underworld แล้วก็เซตอีกใบหนึ่งเลยเนาะ ขึ้นมือมาสองใบพี่แว่นไม่ได้ใช้เลย
キル発動。
เกม of Underworld บอกว่าตอนเริ่ม battle เนี่ยจะให้เลือก rear guard แถวหลังแล้วก็มอบ text boost ให้นะครับ
ヴァンガードにアタッ
อ่าถ้าโลภนิดนึงก็คือเราต้องปล่อยไปก่อนนะ จะได้ใช้ text สเปรย์ต่อนะครับแต่ถ้าโดนคีตรงนี้ก็จะเจ็บมากๆ
ノーガード。
โอเคเป็นเวลโรกนะ ก็ยังคงขึ้นมาให้เล่นอยู่ดี
ダメージチェック。
ยาฮิวโอเค เสียดายมากๆใบนี้เหมือนกัน แต่ก็ดีกว่าฮิวหรือว่าโอเวอร์
システムコードイクシード発動。
เอ็กซีดบอกว่าเวลามีการ์ดลง damage นะครับ
パワープラス。
ของเรานะ จะเก็บ drop หนึ่งใบเข้าเป็น gauge พัฒนาตนนะครับหรือว่าอังกฤษเป็น auto mod เนาะ
俺のターン、ドロー。
ออกเสียงอะไรเนี่ยแต่ก็ <laughs> วันนี้ใช้เสียงเยอะไปหน่อย auto mod gauge แล้วก็ van จะบวก ห้าพัน นะครับ ถ้าเกิดว่า ไม่บวก ห้าพัน เลย แต่ถ้าตกเป็นตัวของ trigger เนี่ย แล้วมีเกจสี่ใบอ่าไม่เกินสี่ใบเนาะก็จะบวกหมื่นของ trigger อย่างเดียวนะครับ แล้วไม่ได้ ห้าพัน ตรงนี้ แต่ถ้าเกิดว่ามีเกจเกินแล้วเนี่ย จะได้ทั้งหมื่นหนึ่งของ trigger กับ ห้าพัน เลยนะ
コー
อ่ะ นี่ใบใหม่นะครับ ชื่ออะไรนะ Headway Router นะครับ สายเน็ตอะ
スキル発動。
บอกว่าตอนลงมาถ้าเกิดว่าเรามีตัวเกจพัฒนาตนอยู่นะครับ จ่าย สาม จี แล้วก็เปิด top ห้าใบ หลังจากนั้นเนี่ยจะสามารถ Superior Call การ์ดที่เกรดไม่เกิน van ออกมาได้นะครับ ซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้ผมใช้เป็นเคียวขาวแล้วกันเนาะ
スペリオルコール。
จริงๆเอาดาวเทียมมาแห่ก็ได้ แต่ช่างมันเถอะ
コール。
ผมว่าอย่างนี้น่าจะกันยากกว่า เพราะว่าเขาไม่ได้ไดชิกด้วย
ヴァンガードにアタック。
ฟิกเต็มไม้เต็มมือเลยนะ ค่อนข้างแย่อยู่นะ
ノー。
แต่ถ้าได้ได้ทุก turn แล้วก็จบ
ドライブチェック。
เลยก็ก็ไม่เป็นไร โอเควินสตาร์ turn หน้ามีของเล่น หมายความว่าถ้าผมอยากเล่นวินสตาร์ผมต้อง
フロントトリガー。
ปล่อย damage ไปนะ
パワープラス。
แต่ทีนี้เนบิวล่ากับตัวเราเตอร์เนี่ยมันจะโดนบายทิ้ง
キル発動。
ปกติแล้วเจอแบ็กไมล์ผมไม่ค่อยอยากแห่นะ แต่ deck นี้มัน deck ชกหน้านะ ไม่เจอด้วยซึมเศร้า
ヴァンガードにアタック。
เที่ยวขาบอกว่าเวลา boost เสร็จเนี่ยถ้าเกิดว่ามี set order ใน order zone ครับนำตัวเองเข้า soul เปิด top แล้วก็เปิด top ห้าใบแล้วหยิบเกรดสองขึ้นไปขึ้นมือนะ
キル発動。
เนบิล่าบอกว่าตอนตี soul blast แล้วบวกห้าพัน
パワープラス。
ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีเกรดห้าใบขึ้นไปเนี่ยจะบวก หมื่นห้าพัน แทน มือเขาไม่เยอะ ถ้าปาห้าพันอีกตรงนี้ก็ก็เจ็บๆอยู่นะ
ガード。
แต่ถ้าจะไม่เล่นใบนี้ก็เข้าใจได้นะ เพราะว่า ตามหลักเขาอยากจะเอา van เปิดก่อนเพื่อที่จะ bind unit เราสองใบเนาะ ถ้าเอาข้างเปิดก่อนเนี่ย
ターンエンド。
ผมจะเสพทิ้งได้นะ
俺のターン、ドロー。
ซึ่งหมอนี่เวลาไปอยู่ใน drop มันเก่งนะ ถ้าเกิดว่าเรามีตัว Blitz Order นะ
根源へ至る万象の無。ライド。ゼロの運命者ブラグドマイヤー。
ช่วงศูนย์สี่เข้านี่เห็นแบ็กไมล์เยอะมากนะใน rank แต่ช่วงนี้ก็แผ่วๆไปแล้ว เกรดสองเทคเหมือนเกรดหนึ่งเลย เปิด top สามใบแล้วก็หยิบทุกใบที่ไม่ใช่ trigger เข้า soul นะเป็น พี จี สองใบแล้ว
こ
แย่ดีนะ อ่าเวลโรกบอกว่าตอนลงมานะครับ soul charge แล้วก็สามารถ counter blast แล้ว call การ์ดหนึ่งใบออกมาได้นะ จากนั้นถ้าเกิดว่าตอนจบ turn เนี่ยให้เอาเข้า
リオル
soul นะครับ ถ้าเกิดว่า van คุณไม่ใช่แบล็กไมล์เนาะแต่ตอนนี้ไม่เป็นแบล็กไมล์แล้ว
コール。
ใส่ใบนี้ด้วยเหรอ ลง rear จากมือนะครับ อ่าแล้วไม่ได้ลงใน Battle Phase จะให้สอง top กองตามจำนวน set order บวกหนึ่งนะ คือตอนนี้มีหนึ่งใบก็ให้สอง สองใบนะครับ เลือกการ์ดหนึ่งใบเอาเข้า soul แล้วก็ถ้าเกิดว่าส่องมาเป็นสองใบขึ้นไปเนี่ยสามารถ counter blast แล้วก็หยิบเกรดสองขึ้นไปจากใน soul ขึ้นมือ หรือว่าหยิบ set order จากใน soul ขึ้นมือได้นะครับ ก็แจก boost ให้ตัวนี้ไปเนาะ
ヴァンガードにアタック。
โอเค ถ้าเขามือน้อยขนาดนี้เนี่ยผมจะฆ่าเขาใน turn ต่อไปนะครับ
ブラグドマイヤー、一緒に勝とう。俺は勝ちたい。
แบ็กไมล์ตอนตีนะ ให้บายการ์ดใน soul ตัวเองสองใบขึ้นไปนะครับ
裏でバイン。
แล้วก็ อ่า ถ้าเลือกบายสี่ใช่ไหม
裏でバインド。
ถ้าบายสี่ขึ้นไป
パワー。
อ่า สามารถจั่วได้ก่อนครับ แล้วก็ถ้าบายสี่ขึ้นไปเนี่ย อีกฝ่ายจะต้องเลือกบาย rear ของตัวเองนะครับ การบายตรงนี้เป็นสภาพคว่ำทั้งคู่เนาะ บาย rear ตัวเองสองใบ แล้วก็ตัวแบ็กไมล์เนี่ยจะบวกห้าพันต่อการ์ดใน bind zone คว่ำของตัวเองทุกๆสองใบ เอาเลย เต็มที่
ノーガード。
ドライブチェック。
ที่เดียวรับได้
ドライブチェック。
ไม่ได้อะไรเลย ตามมุกสองใบ เหมือนจะเกมเร็วสองคลิปแล้วนะ
ダメージチェック。
<laughs> ผมจะฆ่าเขาใน turn ต่อไป อ่ะ มีการ์ดเข้า
システムコード
damage นะ
イクシード発動。
เก็บ drop เข้า gauge
パワープラス。
ทีนี้จะปล่อยอีกใบ เพื่อที่จะทำให้ gauge เราเป็นสี่นะครับ
ヴァンガード。
ถ้าผมเป็นฝั่งนู้นผมจะหยุดตีตอนนี้เลยนะ เพราะว่าถ้าเราสี่ gauge ปุ๊บเนี่ย Impaul จะ อ่า
ノーガード。
ตัววินซาเนี่ยจะได้เช็คได้นะครับ แล้วก็สามารถกด Divine Skill ได้ด้วย
ダメージチェック。
คือในกรณีที่ Impaul เริ่มก่อนเนี่ย เราก็ตีตีไปเลยถูกป่ะ แต่ว่าพอ Impaul เริ่มหลังเนี่ย
システムコード
เขาจะกด Divine ได้ตอน
イクシード発動。
มีสี่ gauge ขึ้นไปนะครับ แล้ว van ในไฟเกรดสามเนาะ
パワープラス。
อืม เพราะงั้นจริงๆ ตอนนี้ต้องหยุดแล้วนะ อ่าแล้วตัวพี
ヴァンガードにアタック。
จี เขาตกไป เขาเข้า soul ไปสองใบ เพราะงั้นผมคิดว่ามีมากสุดก็ใบหนึ่งตาม damage พี จี มากสุดใบเดียว อาจจะตายนะครับ แต่ถ้าไม่มี พี จี เลยผมว่าตายนะ แต่ dam เราแค่นี้พอละ กันกันไว้ก่อน รับ dam สูงไปเดี๋ยวแบ็กไม้ฆ่าเราถ้าเขารอดไปได้
俺のターンドロー。
แต่ตก ถ้ารู้ว่าเป็นฮิวงี้ไม่กันเดือนนะ
超えろ超えろ超えろ、すべての頂を蹂躙しろ。ライド、凌駕の宿命者インバルディオ。
โหเล่นมาสี่เกมในที่สุดบทพูดเต็มก็มานะครับ เกรดสองบอกว่าโดน Impaul Ride ทับนำ top กองเราเข้า gauge นะ แล้วก็สามารถหยิบการ์ดจากใน gauge ขึ้นมือได้นะครับ ไปนี่เลย แล้วก็กด Take Impaul Counter Blast
キル発動。
นำการ์ดจากใน drop หนึ่งใบเข้า gauge นะครับ แล้วก็เปิด top ห้าใบ Superior Call หนึ่งใบออกมา อ่าแบบนี้เหรอ แบบนี้ก็คือเรามีวินสตาร์ตัวตีแล้วเราอยากได้ตัวตีอีกตัวหนึ่งเนาะ
セリアルコール。
แล้วก็จะได้เทคว่าแถวหน้าเนี่ยจะบวก ห้าพัน ต่อ gauge ทุกๆสองใบนะจากนั้นกด Divine Skill Counter Blast ทิ้งมือหนึ่งใบนะ
両軍開始。ディバインスキル発動。
Impauldio จะได้ได้บวกสองแล้วก็คริบวกหนึ่งนะครับ
クリティカルプラス。
จากนั้นก็ลงวินสตาร์ไป
コール。
น่าเสียดายที่ไม่มีตัว boost โดนดูดไปหมดแล้วแหละ แต่ไม่เป็นไรเนาะ แค่นี้ก็เจ็บอยู่
ヴァンガードでアタック。
แวนนี่รับไม่ได้อยู่แล้วนะครับ หาวิธีการซะ สามไดนะ
ガード。
ドライブチェック。
เปิดมาก็เบ้าแล้ว
ドライブチェック。ドライブチェック。
ขอหน่อยสักนิดนึง
クリティカルトリガー。
โอเค ถ้างี้ก็เอาวินสตาร์ไปเลยเนาะ
クリティカルプラス。パワープラス。ドライブチェック。クリティカルトリガー。
ว้าว <laughs>
クリティカルプラス。パワープラス。
เนี่ย คือถ้าเขาหยุดไม่ให้สี่ gauge มันจะไม่ได้สองได้หลังนะ แล้วมันก็จะไม่มีคีคีนะครับ คือมากสุดวินสตาร์ได้ก็คีหนึ่งเขาไม่ตายอยู่แล้ว ถ้าเป็นงั้นอะ
ヴァンガードにアタック。
วินสตาร์บอกว่าเวลาตีนะ ถ้าเกิดว่ามีสี่ gauge ขึ้นไปนะครับอ่าแล้ว rear ยังไม่ได้ทำการ drive check ใน turn นี้เนาะ
キル発動。
สามารถ Counter Blast ได้ลบหนึ่งแล้วก็ได้เช็คได้นะครับ แล้วถ้ามีแปด gauge เนี่ยมันจะติดอีกเทคหนึ่งก็คือได้จะไม่ถูกลบด้วยความสามารถนะครับ
ドライブチェック。
โอเวอร์ไปเลยไปเท่ดิ ไม่ได้
ダメージチェック。ヒールトリガー。
อุ้ย อยู่ได้ด้วยนะ ไม่ตายแล้วสิ นี่เราแย่ละ
パワープラス。ダメージチェック。
เราแย่เพราะเขาจะ ดี วาย แล้วเราไม่มี
クリティカルトリガー。
เราไม่มี Impaul นะครับ พลังเวลโลก จริงๆ มันตีไม่เข้าอยู่แล้ว
クリティカルプラス。
โอเค
パワープラス。
อ่ะแต่วินสตาร์ถ้าเกิดว่ากดได้เช็คไปเนี่ย จะต้องนำตัวเองไปบายนะครับ
スキル発動。
ตอนจบ battle
バインド。
ทีนี้ก็งานหยาบผมแล้วสิ
リアガードにアタック。
อันนี้ตีจริงๆควรตีเวลโรนะ แต่ว่าเขาจะเสพอยู่ดีนะครับ ผมกดกดใบนี้ไปเลย เขาจะได้ไม่ต้องมานั่งกดปุ่มเสพก่อนเนาะ
ターンエンド。
俺のターン、ドロー。
ลิสหยิบมานี่อาจจะดูไม่ค่อยคุ้มหรือเปล่านะ เพราะเราไม่มีเนบิล่าเลยนะ แต่ไม่มีเพอร์นะครับ
コール。
น่าจะยังกันได้ ต้องเลื่อนเลเวลโลกลงไปเนาะแล้วก็ลงมาอีกใบหนึ่ง
キル発動。
ตามูบอกว่าเวลาลงมา Counter Blast อ่า เปิด top สามใบนะครับ นำกี่ใบก็ได้เข้า soul แล้วก็สามารถจั่วได้ ตามปกติก็น่าจะยัดแบ็กไมล์กับเวลโลกไปเลยแหละ เขายัดแค่เวลโลกนะ ยังคิดว่าจะมีอีก turn อีกอะ
キル発動。
อุ้ยแล้วเล่นเป็นใบนี้ด้วย เหมือนเดิมนะครับ อ่า สองกองสองใบเนาะ ยัดเข้าไปเป็นพี่แว่นนะ ตัวลาก Game of Underworld นะครับ
セットオーダー。
แล้วก็เอา Game of Underworld มา set
キル発動。
skill Game of Underworld ทั้งสองใบนะ ก็จะแจกหมื่นหนึ่งให้กับตัวข้างหลังได้สองตัวเลยนะครับ
キル発動。
แต่ตามปกติจะสลับเวลโลกไปข้างหลังเนาะ เพราะว่ามันเป็นตัว boost ที่แรงอะ ไว้ข้างหน้ามีโอกาสโดนตีตายหรืออะไรก็ว่าไปนะ
ヴァンガードにアタック。ブラグドマイヤー、一緒に勝とう。俺は勝ちたい。
ตรงนี้ดูยากนิดหนึ่งนะเนี่ย
裏でバインド。
ตัวเวลโลกเองก็จะบวกหมื่นหนึ่งตามใบคว่ำทุกๆสี่ใบของเขานะครับ
裏でバイン。
パワープラス。ディバインスキル発現。
กดเลยไม่รีรอนะ
クリティカルプラス。
แบล็กไมล์บอกว่าเวลาตีเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีใบคว่ำของตัวเองสี่ใบขึ้น เอ่อ แปดใบแล้วนะครับ แปดใบขึ้นไป จะสามารถกด Divine Skill แล้วก็บวกคริห้ามมีฝ่ายปา พี จี นะ ห้ามเล่น Sentinel นะครับ แล้วก็ลบเทคของอีกฝ่าย เออ จนจบ turn ต่อไป อืม ก็ต้องใบนี้ใบนี้ไป สองได้
ガード。
ドライブチェック。
มันห้าม พี จี มันกันยากนิดนึงอะ
ドライブチェック。クリティカルトリガー。
ต้องให้อะไรเอ่ย
クリティカルプラス。パワープラス。
กระจาย โอเค เพราะว่าเดี๋ยวซามูจะบวกครีได้อยู่แล้วเนาะ อืม อย่างเงี้ยถูกแล้วถูกแล้ว เล่นได้ดีนะ
ヴァンガードにアタック。
จะเป็นสามสิบห้านะครับ ขอยี่สิบห้า แต่ผมไม่ตายหรอก
スキル発動。
ทีนี้ทั้งสองข้างเนี่ยพลังห่างกันห้าพัน
パワープラス。
ก็จริงใช่ไหม
クリ
อ่า ซามุบอกว่าเวลาตีถ้าเกิดว่า ตัวเองเนี่ยคริยังเป็นหนึ่งนะครับ แล้วจะสามารถจ่าย สามจี บวก ห้าพัน บวกคริได้เนาะ คือขอแค่แวนเป็นแบ็กไมล์นะ ไอพลังตรงเนี้ย มันต่างกัน ห้าพัน ก็จริงนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรารับแดมไปก่อนเนี่ย ด้วยความที่เป็น
ノーガード。
Impaul นะ ก็คือเราจะได้พลังเพิ่มจากเกตอยู่นะครับ
ダメージチェック。
หมายความว่าเรารับแล้วก็ลุ้นว่าจะตก
ダメージチェック。
trigger เนี่ยมันจะกันง่ายขึ้นเนาะ แต่ต่อให้ไม่ตกก็คือมีค่าเท่ากันนะครับ
システムコー
คือมันลบเทคตัว van แต่ว่ามันไม่ได้ลบ Exceed นะ
ドエクシード発動。
เออ ก็นำ drop เข้า soul แล้วบวก ห้าพัน ครับ
パワープラス。
เนี่ยใบแรกก็ กลายเป็นว่าเขาตีมาเท่ากันละ ขอเท่ากันละ
システムコードエクシード発動。
พอตกไปอีกใบหนึ่งก็คือกลายเป็นข้างที่ตีทีหลังเนี่ย ขอชิลน้อยกว่า ห้าพัน ครับ
プラス。
เด็กมันเก่งมากเลยนะเด็กเนี่ย ขายตรงสุดๆ
ヴァンガードにアタック。
ปัญหาคือผมไม่มี Impaul เนี่ย ก็แค่จั่วขึ้นมาแล้วก็ไล่ใช่ไหมล่ะ
ガード。
ด้วยจิตวิญญาณเหล็กไหลทั้งหมดที่มีครับ ถึงจะตกแดมไปแล้วใบหนึ่งก็ได้
スタンドアンドドロー。
อ่าได้ในเวลา Invoke ไม่เป็นไร ไม่ไรก็ได้นะ อืม ถ้าเป็นแบบนี้ก็ คือแวนจะไม่มีเทคบวกพลังให้แถวหน้าเนาะ แถวหน้าก็ตีไม่แรงนะครับ แต่มือเขาก็ไม่ได้เยอะ แต่เจ็ดจัวไปก่อนอะ มาช้าไป จี้ไม่พอ ใบนี้ต้องโดน Exceed เลือกถึงจะบวกจี้ เทอร์นี้ยังใช้ไม่ได้ แต่ว่าถ้าเราเอาแค่พลังก็เล่นได้
コール。コール。
วินสตาร์จะมีบวก ห้าพัน เองจากเทคอยู่แล้วครับ มีเกรดสองใบขึ้นไปเนาะ
コール。
ขวานี่แดง
コール。
กลางได้ได้กับซ้ายได้ได้ ทำได้แค่นี้แหละ ไม่มีเพอก็งี้ ทีนี้ตัว Black Mine เนี่ยมันลบความสามารถใช่ไหมครับ ซึ่ง Twin Drive ก็เป็นหนึ่งในความสามารถนะ เพราะงั้น van เราจะตีได้เดียวนะครับ ถ้าชิวเขาไม่พอจริงๆก็เสร็จสองข้างแล้วก็ลุ้นเนอะ วัดไปเลย แต่ให้มิดไม่ โอเวอร์เข้า เลยยังมีศรัทธาใน Elder Base นะ อ่าทิสก้านะครับไซเคิลจี้บอกว่าตอนลง guardian เนาะจ่าย สาม จี หรือว่า Counter Blast แล้วจั่วได้
ドライブチェック。オーバートリガー。
ถ้ามันมาจริงไง
ผมต้องผมต้อง all van ปะไม่ต้องปะ
パワープラス
มันข้างนี้มันก็ถึงปะ
パワープラスクリティカルプラス
อืมโอเคนับถูกแล้ว
すべてを凌駕する。
ไป
ダメージチェック。
เฮ้ยยังอีก <laughs> ยังยังสู้ยังดิ้น
パワープラス。ダメージチェック。
โอเคเรียบร้อยนะ
俺の勝ちだ。
โอเคนะครับก็เป็นไงบ้างสำหรับ Impauldio ในวันนี้นะ ก็ยังเป็น deck ที่ตีดุดันเหมือนเดิมเนาะแล้วก็นึกว่าจะเกมเร็วแล้ว แต่ก็ก็ดีแล้วแหละ <laughs> จะได้โชว์ของก่อนนะอืม ก็ความเก่งของ Headway Router อย่างที่เห็นเลยนะครับ ให้ สิบ เต็ม สิบ เลยนะ มัน คือ deck มันไม่ไม่ได้ใช้จี้อ่ะเนาะอย่างที่บอกไปตอนต้นอ่ะพวกลูกน้องหลักๆของเขาเนี่ยมันไม่มีอะไรที่ใช้ Energy เลยนะครับ ก็เอาตัวเนี้ยมากินค่อนข้างคุ้มนะ แล้วการเติมบอร์ดได้เนี่ยคือมันดีมากๆอ่ะเพราะว่าเราอยากจะได้แบบหลายใบเลยนะครับ อย่างเช่น อ่าใช้ Impaul เสร็จปุ๊บ เราก็อยากได้Bobalmine มาหงาย dam เนาะเราอยากได้ตัวเคียวขาวเนี่ยมาหาอย่างอื่นไปเล่นต่อนะครับ เราอยากได้Vindschtar มาตีเพื่อกดดันอีกฝ่ายอะไรเงี้ยเออเราอยากได้ Nebula Invoke มาตีถ้าเกิดว่าบอร์ดเราโล่งไปแล้วปุ๊บ สมมุติว่าเสร็จทิ้งไป turn ที่แล้ว แล้วแบบตอนนี้เรามีเกิน ห้า gauge ขึ้นไปแล้วใช่ไหมตัว Nebula Invoke มันก็เป็นการ์ดที่ตีแรงมากๆนะครับ อืมเราก็อยากได้ Nebula มาตีเพิ่มอะไรเงี้ย คือมันอยากได้หลายอย่างมากอะเพราะว่าบอร์ดมันไม่ค่อยเหลือ แล้ว Impaul ตัวเดียวมันไม่พอจริงๆอะนะ เพราะงั้นตัว Headway Router เนี่ยมันมันเติมเต็มด้านการบุกการป้องกันได้ทุกอย่างเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์มากๆอะเนาะเออ ส่วน Roving Probe ก็นั่นแหละอย่างที่บอกไปว่ามีก็ดีไม่มีก็ไม่เป็นไรนะถึงอาจจะมีช็อตที่แบบต้องจ่ายเจ็ดจั่วไปก่อน แต่แล้วมันก็ใช้ต่อไม่ได้เนาะ ในจังหวะนั้นก็คือแบบเราไม่มีไงเออแต่ มันอาจจะดูยุ่งยากนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันจะต้องถูกเรียกด้วย Text Auto ของ Exceed ใช่ไหมก็คือต้องอยู่ใน drop อยู่แล้ว แล้วก็ อีกฝ่ายตีเข้ามาเราเจ็บ dam ก่อนมันถึงจะใช้ได้อย่างเงี้ยเออเพราะงั้นในจังหวะที่แบบเราจ่ายเจ็ดจั่วก่อน แล้วก็ได้ตัวของ Headway Router มาแล้วอยากเล่นเลยเนี่ยมันก็เล่นไม่ได้เพราะว่าจี้มันเหลือแค่ สอง แล้วเราจะใช้เทคอื่นในการจิ้ม drop เข้า gauge ไปนอกจาก Impaul อย่างเงี้ยเออเพื่อใช้ Roving Probe เนี่ยในจังหวะนั้นมันก็ไม่ได้นะครับ อืมมันได้แค่ text auto นะ เออก็เลยอาจจะดูวุ่นวายนิดนึง ส่วนเรื่องการชาร์จ soul เนี่ยมันคงไม่ไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วแหละ เพราะว่าตัว deck มัน soul เหลือนะครับเนาะอืม แต่ก็ก็ยังเป็น deck ที่เก่งนะ คือใครที่อ่าถ้าถ้าสงสัยว่า deck นี้ยังพอที่จะสู้ meta ได้ไหม ผมมองว่าสู้ได้อยู่นะครับอืมอาจจะเหนื่อยหน่อยเพราะว่า meta มันขารับมันค่อนข้างแข็งมากๆอ่ะสำหรับ deck meta เนี่ยเนาะเออก็อาจจะเจาะเขายากนิดนึงนะครับ แล้วก็เล่นเกมยื้อเนี่ยพลังมันเพิ่มขึ้นก็จริงแต่มันมีแค่สาม wave อาจจะกดดันเขายากหน่อย ส่วนด้าน อ่าเกมรับเนี่ย ถ้าเกิดว่าเจอ meta จริงๆ แล้วแบบเขาตีมาหลาย wave มากๆใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ตก heal บ้างบางทีก็อาจจะแทงไม่ไหวเนาะเพราะว่าตัวพลังที่ได้มามันก็ได้มาแค่จนจบ turn นะครับอืมถ้าเล่นเกินสักสี่ห้า turn ขึ้นไปแล้วเนี่ยบางที dam เราก็ไหลไปลึกแล้วไงเออมันก็จะไปรับ dam จากตรงนั้นไม่ได้เนาะ ก็อาจจะลำบากนิดนึงนะครับแต่ว่ายังพอไหวใน meta ปัจจุบันอยู่นะแค่เหนื่อยกว่าชาวบ้านนะครับ ประมาณนั้น อ่ะก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่รับชมมาจนถึงตอนนี้นะครับฝากตัวอีกครั้งหนึ่งสำหรับผมmarirayไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับบ๊ายบาย